สิ่งที่สองที่จะหมดสิ้นไปคือเงาที่แตะต้องทุกชีวิตความเจ็บปวดความทุกข์และน้ำตา เรามีชีวิตอยู่ในโลกที่คร่ำครวญภายใต้น้ำหนักมหึมาแห่งความเศร้า มันคือน้ำตาเงียบงันของเด็กที่โดดเดี่ยว คือความทุกข์ใจที่ไม่อาจเอ่ยของทหารที่กลับจากสงคราม ถูกตามหลอกหลอนด้วยความทรงจำของการต่อสู้ และคือความเจ็บลึกของหัวใจที่จำได้ถึงสิ่งที่สูญเสียไปอย่างน่าเศร้า แต่พระเจ้าผู้ทรงสร้างหัวใจเราไม่ได้อยู่ห่างไกลจากการแตกสลายของมัน พระองค์ทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางเรา พระองค์ทรงเห็นน้ำตาเรา และพระองค์ทรงให้คำสัญญา คำสัญญาที่ดังก้องผ่านกาลเวลา พระธรรม วิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 4 ประกาศว่า พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆ หยดจากตาของเขาความตายจะไม่มีอีกต่อไป การคร่ำครวญการร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว นี่ไม่ใช่เพียงบทกวี แต่เป็นพระบัญชาศักดิ์สิทธิ์ ทุกหยดน้ำตาจะถูกเช็ดออกด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าเองอย่างอ่อนโยน ลองจินตนาการถึงร่างกายที่ปราศจากความเจ็บป่วยทุกอย่าง จิตใจที่เป็นอิสระจากพันธนาการของความวิตกกังวล และโรคซึมเศร้า ลองจินตนาการถึงความสัมพันธ์ที่ได้รับการเยียวยาอย่างสมบูรณ์ ปราศจากบาดแผลในอดีต และความเข้าใจผิดอันเจ็บปวด จะไม่มีการไว้ทุกข์การร้องไห้หรือความเจ็บปวดอีกต่อไป เพราะระเบียบเก่าได้ผ่านพ้นไปแล้ว นี่คือจุดจบของทุกความเศร้า